สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะไปดูดาวกันนะคะ
อ่ามีท้องฟ้าจำลองด้วยนะคะ ที่นี่คือหอดูดาว อยู่ที่โคราชนะคะอ่าไปค่ะเดินไปเลยค่ะ
MIUMIN MIUMIN Channel ค่ะ เดี๋ยวตามเรามานะ
ในธรรมชาติแสงจะเดินทางเป็นยังไงคะเจ๊ เป็นเส้นตรงเสมอ แต่จะเบี่ยงเบนออกจากแนวเดิมได้ ถ้ามีตัวกลางที่มีความหนาแน่นแตกต่างกัน นี่เราเลยทำการทดลองนะคะ ทำให้เกิดการหักเหของแสง ตอนแรกเห็นไหมแสงเป็นเส้นตรง พอเราวางตัวกลางไปปั๊บเป็นไงคะ
เหมือนกัน อันนี้หรอ ประมาณนี้ลูก
โอ้แต่ละอันก็แตกต่างกันอือฮึ อ่ะเราดูว่ามันจะผสมสีไหมคะ ไปท้องฟ้าจำลองกันนะคะ ประตูขวามือค่ะ ทางขวามือทางนั้น
มามาหนูเพิ่งรู้ว่าถ้า มูน่ะว่าแสงตรงนี้มันจะกลมทั้งหมดเลยถ้าเรา เดี๋ยวเราไปเอา
ข้างขึ้นข้างแรม อ่า ดวงจันทร์จะหมุน ทวนไปอย่างนี้นะคะ ถ้าตอนที่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะเห็น ดวงจันทร์มืดเลยนี่เป็นนี้ค่ะ ใช่ไหม พอไปอีก ก็จะเห็นดวงจันทร์เป็นเสี้ยว พอมาถึงตรงนี้โลกอยู่ระหว่างพระอาทิตย์กับดวงจันทร์ เราจะเห็นดวงจันทร์เป็นยังไงคะ
เต็มดวง
เต็มดวง แต่ถ้า หมุนมาเรื่อยๆก็จะเป็นเสี้ยวแบบนี้ใช่ไหม อันนี้ก็เห็นครึ่งหนึ่ง ถ้ามาดวงจันทร์อยู่ระหว่างพระอาทิตย์กับโลกจะเห็น ดวงจันทร์มืดใช่ไหมคะ โอเค ป่าไปอันต่อไป ฤดูหนาวช่วงกลางวันจะน้อย แต่ถ้าฤดู ร้อนช่วงกลางวันจะเยอะนะคะ
แย่
การหมุนรอบตัวเองของดาวเคราะห์แก๊ส
เฮ้ยมันมีน้ำอยู่ข้างในไหม
อ่าจะไม่ได้องค์ประกอบมันไม่ได้เป็นหินใช่ไหมมันเกิดจากแก๊ส จะเป็นอย่างเช่นดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวยูเรนัสและเนปจูน ประกอบด้วยธาตุเบาอย่างไฮโดรเจนแล้วก็ฮีเลียมค่ะ หมุนรอบตัวเองอย่างรวดเร็ว เอ้ยเขาบอกว่าอะไรเนี่ยอ่ะไม่เขาบอกว่าให้หมุนทรงกลมช้าๆแล้วสังเกตการไหลเวียนของของไหลอ่าหมุนช้าๆค่ะเห็นไหมเห็นข้างในไหมเห็นไหมคะนี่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 
แต่มันเคลื่อนที่
ใช่เปรียบเทียบการไหลของของไหลบริเวณกึ่งกลางของทรงกลมกับบริเวณขั้วอ่ะนั่นคือกึ่งกลางอ่ะน้องสังเกตตรงกึ่งกลาง
ไม่ใช่กึ่งกลาง กึ่งกลางมันจะเป็นสีฟ้าที่อยู่รอบ
อ่าเขาให้ดูกึ่งกลางว่าของไหลเป็นยังไงเร็วอ่ะเราหมุนช้าๆแล้วก็ดูตรงขั้ว อืม ลวดลายที่อยู่บนดาวพฤหัสเป็นแถบเมฆนะคะ แตกต่างกันไปมันก็เลยเห็นเป็นสีไม่เหมือนกันนั่นเองอ่ะต่อไปค่ะน้ำหนักของวัตถุเมื่อเปรียบเทียบกับดาวเคราะห์ดวงต่างๆเขาจะให้เราเปรียบเทียบอะไรบ้างโลกดวงจันทร์ดาวอังคารและดาวพฤหัสค่ะ ลองยกไหวไหมคะ ระวังหล่นออกมานะคะ
อันนี้หนักมากเลย
อ่ะแล้วหนูลองยกทุกอันแล้วหนูลองเทียบกันว่าไหนหนักที่สุด
ไม่ยากสุด
แล้วก็บอกมามาว่าไหนหนักสุด
มีเราต้องเปรียบเทียบโลกกับอันนี้ เราต้องเปรียบเทียบโลกกับอันนี้ มีอันนี้ได้รู้แล้วมีเราต้องเปรียบเทียบโลกกับอันนี้ หนักมาก อันนี้หนักสุด
ดาวพฤหัสเหรอคะอ่ะเรามาอ่านดูสิถูกไหม ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ที่มีมวลมากที่สุดถูกต้องค่ะ
คุณควรจะมีน้ำหนักเท่าไหร่
ไหรเมื่อไปอยู่บนดาวเคราะห์ดวงต่างๆหนูหนักเท่าไหร่คะถ้าอยู่บนโลก ยี่สิบสี่จุดสองห้า แต่ถ้าหนูไปอยู่ที่ ดาวพุธหนูจะหนัก เก้าจุดสองหนึ่ง ค่ะ อยู่ดาวศุกร์หนัก ยี่สิบสอง อยู่ที่ไหนหนักมากที่สุดลองดูสิคะ ถูกไหม ไม่ใช่ นี่ไง นี่อะไร หนัก หนูหนัก ห้าสิบหกจุดเจ็ดสี่
อ้าว
หนักเท่าไหร่คะบนโลก
สิบสี่จุดแปดศู
สิบสี่จุดแปด ค่ะ
นย์
แล้วที่ไหนหนักที่สุดต้องเป็นที่เดิมไหม ลองดูซิที่เดิมคือที่เจ๊หนักที่สุดก็คือดาวพฤหัส จะเป็นดาวดวงเดิม ดาวพฤหัส
ทำไมเป็นดาวพุธ
มาม่ามีน้อยกว่าห้านะ มีน้อยกว่าห้า
เอออันนี้มูน
บนดวงจันทร์น้องจะน้ำหนักแค่ สองจุดห้าหนึ่ง ก็คือน้อยที่สุดเองนั่นเองนะคะ บนดาวเคราะห์ดวงต่างๆ ดาวเคราะห์ดวงไหนที่หนูไปอยู่แล้วหนูจะน้ำหนักมากที่สุด ดาวพฤหัส แล้วถ้าไปอยู่ที่ดาวเคราะห์อะไรจะเบาที่สุด
มูน
งั้นหมามาไปอยู่ที่ไหนดี <laughs> ต้องไปอยู่ดวงจันทร์หมามาจะได้น้ำหนักเบา <laughs> อ่านี่คือการสังเกตดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ
หนูจับได้ไหม
สังเกตดวงอาทิตย์มันจะมีจุดบนดวงอาทิตย์เขาเรียกว่า sunspot ค่ะ เป็นพื้นผิวที่มีอุณหภูมิ สี่พัน เคลวิน ซึ่งต่ำกว่าบริเวณโดยรอบทำให้เห็นว่ามืดกว่าบริเวณอื่น บริเวณอื่นที่มันแดงๆอ่ะแปลว่ามันร้อนมาก แต่ตรงที่มันจุดดำคือมันอุณหภูมิต่ำที่สุด เราอยู่ส่วนไหนของกาแล็กซี่ ทางช้างเผือก อ่า ทางช้างเผือกเขาเรียกว่า Milky Way Galaxy ค่ะ
หนูรู้จัก Milky Way อยู่อาจารย์ภาษาอังกฤษสอนหนูเรื่อง Milky Way
อืม
ของจริงเลยเหรอ
ใช่นี่เขาบอกเนี่ย อุกกาบาตตรงนี้เป็นอุกกาบาตเหล็ก
แต่ทำไมมันใหญ่
นี่คือของจริงเลยอุกกาบาต อุกกาบาตเหล็กคือวัตถุจากนอกโลกที่หลงเหลือจากการเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศ และตกกระทบผืนโลก นักวิทยาศาสตร์แบ่งอุกกาบาตออกเป็นสามประเภท มีอุกกาบาตอะไรรู้ไหม หิน เหล็ก แล้วก็เป็นทั้งหินและเหล็กค่ะ นี่เขาบอกว่าอะไรถ้าองค์ประกอบแตกต่างกันมีแร่เหล็กเป็นองค์ประกอบหลักทำให้สามารถดูดติดแม่เหล็กได้ค่ะ โอ้ยเป็นแบบชุดที่เขาออกนอกโลกค่ะ
ไปตรงนู้น
มนุษย์คนแรกที่ได้เหยียบบนดวงจันทร์ชื่อว่าอะไรให้ทาย มนุษย์คนแรกคนนั้นน่ะ คนนั้นน่ะที่ได้เหยียบบนดวงจันทร์ หนูว่าคิดว่าเขาชื่ออะไร
ตั้งแต่เขา เราอ่ะมา
เขาชื่อว่านีล
ตั้งแต่
อาร์มสตรองค่ะเขาใช้
เฮ้ยหนูคุ้นคุ้น
เขาใช้คิดว่าเท้าไหนคะ ขวาหรือซ้ายคะ
หนูคิดว่าขวา ขวา
เขาใช้เท้า
ขวา
ซ้ายค่ะ เหยียบบนดวงจันทร์
ต่อไปนะคะ เราจะไปดูดาว เฮ้ยหนูเห็นเหมือนทางช้างเผือกใช่ไหม
ไม่ใช่ เมฆค่ะ แต่ตอนนี้ท้องฟ้ามันยังไม่มืดเลยค่ะ ต้องไปรอก่อน
มีคนอยู่ด้วย
เดี๋ยวคงมีพี่อธิบายให้เราฟังค่ะ ตรงนั้นที่เราจะไปดู
เดี๋ยวเราไปดูดวงจันทร์กัน นอกเหนือจากกำลังขยายที่ใหญ่แล้วนะครับ เราจะมาดูว่าภาพมันเหมือนกับตาที่เราดูไหมคุม ตัวนี้นะครับตัวควบคุมกล้อง ส่วนนี้คือตัวตัวกล้องนั่นเองที่เราเรียกว่าทิวนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบหลักๆก็คือมีเลนส์ตาที่เราจะดูตรงนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้เล็กๆเนี่ยก็คือกล้องเล็ง เพราะฉะนั้นแสงของดาวเนี่ยแสงของวัตถุจะผ่านด้านนี้ลูก จะผ่านด้านนี้ครับเข้าไปปุ๊บแล้วมันก็จะผ่านเข้าไปในตัวลำกล้องนี้
จนถึงข้างบนนี้
อ่า ใช่จนถึงประมาณนี้แล้วก็เลนส์ชุดนี้จะเข้ามารับภาพที่เกิดขึ้น ให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับเดี๋ยวลองดู
อ๋อ
ตาข้างหนึ่งดูนะครับ ว่าหนูเห็นอะไรแล้วลองเทียบกับ
หันไปมองของจริงสิเหมือนกันไหม
ภาพหรือแนวของกล้องที่มันกำลังเล็งไปเราดูอะไรอยู่ ดูดิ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 
คือมันเอียงไปนิดนึง
อ่ามันเอียงไปภาพมันจะกลับใช่ไหมครับ
เราจะเห็นภาพจากกล้องหัวกลับนะคะลูก
หนูใช้กล้องตัวนี้ครับ ส่องส่องคุณแม่ที่ยืนอยู่
พี่คะ
ครับผม
เราดูดาวศุกร์ได้ไหม
ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่ อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากครับแล้วก็บางทีมันจะขึ้นมาก่อนดวงอาทิตย์แล้วก็บางทีมันจะตกหลังดวงอาทิตย์นั่นหมายความว่าขึ้นมาก่อน ก็คือตอนเช้าใช่ไหมครับดาวดาวศุกร์ตอนนี้จะขึ้นมาตอนเช้า ใช่แต่ถ้าแบบว่าบางทีดาวศุกร์มันตกหลังดวงอาทิตย์นั่นหมายความว่าบางทีเรามีโอกาสเห็นเขาตอนหัวค่ำได้แต่ตอนเนี้ย
แล้วเราดูดาวอื่นๆได้แล้วนะ
อืม นะ ดูดาวอื่นๆถ้าเป็นดาวเคราะห์นะ วันนี้
ดูแล้ว
วันนี้ไม่มีเลย ดาวพุธเนี่ยใกล้มากใกล้ดวงอาทิตย์มากวันนี้มันมันดูยากมากครับ
ตอนนี้นะคะพระจันทร์ขึ้นแล้วค่ะ
ไหนลองชี้ไปที่พระจันทร์ขึ้นทางทิศไหนคะ ทิศตะ
บนออก
อืม
เราเห็นเงาของดวงจันทร์แล้วนะ ลองดูก่อนได้ครับยังไม่ได้สวยอยู่แล้วเหมือนกับ
ยัง
เห็นไหมครับ อ่าขึ้นไปอีกนิดหน่อยโอเค
ไม่เห็น
กลมๆแหละตอนนี้เห็นแล้วว่ามันอยู่ในมุมมองภาพแล้ว
กลมกลม มันกลมกลม กลมกลมยังไม่เห็นอะไรแค่กลมกลมคุมคุม
ใช่ไหมครับ เออกลมๆขุ่นๆใช่มันเป็นมันเป็น
เราจะขึ้นไปดู กล้องที่ใหญ่ที่สุด ของที่นี่นะคะ
นั้นก็ได้ถ้าตรงนี้มันจะแคบๆนิดนึง ตอนนี้นะคะสำหรับกล้องตัวนี้เนี่ยเราจะส่องไปที่วัตถุ เนบิวลา เอ็ม สี่สิบสอง แต่ว่าตอนนี้ท้องฟ้าเป็นไงคะยังสว่างอยู่เลย มองเห็นดวงดาวหรือยังด้วยตาของเรา
เห็นแล้วค่ะ
อ่าแล้วก็มีเมฆด้วย ค่อนข้างหนาเกือบหนาแล้วกันนะคะ แล้วเล็กขึ้นมาค่ะข้างล่างเห็นดวงจันทร์หรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นกระต่ายบนดวงจันทร์หรือยัง
ยังค่ะมันเห็นแต่ดวงจันทร์ครีมครีมเพราะมีก้อนเมฆมา
อ่าแต่ก็ดีนะคะที่มีเมฆเพราะว่า มันจะได้กรองแสงของดวงจันทร์ไว้ด้วย
เราไม่เห็น ดวง
ยังมองไม่เห็นอะไรค่ะเราจะส่องไปที่วัตถุตรงนู้น ยังมีเมฆอยู่เลยอ่า
แต่ว่าดวงจันทร์ก็ยังอยู่ในเมฆอยู่นะครับยังอยู่ในเมฆจางๆอาจจะยังไม่ได้สวยมากนะครับ
ดวงจันทร์วันนี้เราเป็นดวงจันทร์เต็มดวง
ความสว่างของดวงจันทร์ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ามันอยู่ในเมฆอยู่นะฮะ ตอนนี้ท่านที่ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับก็ เราจะเจอกับกล้องนะครับที่อยู่ด้านล่างสี่ตัวนะครับ อ่า
เจ๋ง เห็นชัดกว่าเมื่อกี้ไหมคะ
เดี๋ยวระดับคืนนี้นะครับเราก็ จะมีดวงจันทร์นะฮะเป็นวัตถุ
ชัดกว่าเมื่อกี้ไหมคะ
ชัดกว่าเมื่อกี้ค่ะ
หลักๆนะฮะเป็นกล้องโทรทัศน์ทั้งหมดครับเราเรียกว่ากล้องโทรทัศน์
อ่าน้องมินขึ้นไปค่ะ
กล้องดูดาวเวลาดูเราจะไม่เอามือจับเลนส์นะฮะเนื่องจากว่า เราจะไม่จับเลยครับพูดง่ายๆเราจะไม่จับเลนส์เลยนะครับ
อ่าได้ยินพี่เขาบอกเนาะ
เราจะใช้ตาดูอย่างเดียวแต่ตอนนี้
ตอนนี้มืดแล้วจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ
นะดวงจันทร์ไม่ได้เรียบนะฮะ ไม่ได้ นวลนวลเรียบเหมือนกับเราบอกว่าดวงจันทร์นวลสว่างนะจริงๆแล้วดวงจันทร์ไม่ได้เรียบนะฮะ ดวงจันทร์นี้เต็มไปด้วยร่องรอยของ
หลุมอุกกาบาต
ดาวเคราะห์น้อยหรือว่าดาวหางเนี่ยที่ตกลง
เห็นดาวไหมคะ
สรุปก็คือถ้ามีแล้วสามารถ
อ่า
สวยไหมคะ คือดาวตามนี้เลยไหมคะ
ที่เรา ที่เราจะเห็นเนี่ยจะเห็นเป็นดาวสามดวงตรงนี้ค่ะหนึ่งสองสามแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะสี่ดวงเรียงกันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู
อ่า
เรามองไม่เห็นบนท้องฟ้าเนี่ยด้วยตาเปล่ามองไม่เห็นเห็นแค่เฉพาะตำแหน่งค่ะ
ว่า
เรากำลังจะกลับกันแล้วนะ
เราจะเจอพายุฤดูร้อน
เมื่อกี้เราเห็นดาวไปแล้ว
ตอนนี้เริ่มเริ่มมาก่อกวนเราแล้วฮะเป็นเมฆจางๆนะ
ตอนนี้มืดมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย
ตอนนี้เหนือขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันตกอาจจะมีกลุ่มดาวที่เป็นในพานนะฮะ
มาดูอีกไหม ยังไม่ดูแล้วนะก็ไปแล้วค่ะ
ไม่ดูแล้ว ไปแล้วดิ
ค่ะไป นี่ค่ะ
ถ้ามันคว่ำนี้เด็กดูไม่ได้ เสร็จแล้วเราดูล็อก ขา โอเคค่ะ มาใหม่
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ฟ้าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่เลย
เปิดเลยไหมมีแรงไหม
แต่วันนี้เรามองไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่เนาะ นี่เราตอนนี้เห็นแต่พระจันทร์เต็มดวง เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามาใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ หนูเห็นอันที่สว่างที่สุดตรงนั้นไหมคะ
เห็นค่ะ
นี่ค่ะ ก็คือตรงนี้ค่ะ
สว่างก็คือซีเรียสนะฮะ ดาวดวงนี้มีความสำคัญนะก็คือหนึ่งเป็นดาวที่สว่างสุดบนท้องฟ้านะ
อ่าฟัง อ่า ถ้าหนูมอง
ใช่ฮะ
กลางคืนหนูมองไม่เห็นอะไรหนูเห็นอันนี้ปั๊บ
อ่าช่วงนี้เราจะเห็นเขาได้อีกไม่กี่เดือนแล้วนะฮะ
ก็คือดาวนี้นี่เอง โอเคไหมคะ
เพราะว่าดาวดวงนี้เป็นดาวที่อยู่ในกลุ่มของดาวฤดูหนาวนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ